สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศการจัดส่งต้นไม้นะคะ ขึ้นต้นไม้แบบ รถหกล้อนะคะ รถหกล้อ วันนี้ก็เป็นทุเรียนชุดโปรนะคะ เข่งเล็กชุดโปรเลยนะคะ เข่งละ ห้าร้อย บาททั้งหมดเลยชุดนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ทุเรียนอ่าไม่ว่าจะเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ ทุเรียนสายพันธุ์หนามดำหลงลับแลนะคะ เรามีหลายสายพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ วันนี้เราก็มาลดชุดโปรเป็นทุเรียนสายพันธุ์อ่ายาวลิ้นจี่มูซังคิงมาเลนะคะ แล้วก็หนามดำนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ชุดโปรลดเข่งเล็กแบบนี้ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะอ่าเราก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยไม่ว่าจะเป็นรถหกล้อ รถกระบะหรือว่ารถสิบล้อสิบล้อพ่วง หรือว่าส่งแบบเหมากรงไปรษณีย์นะคะ ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยทุกวันนะคะอ่าหน้าร้านเราก็เปิดนะคะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ ลูกค้าสามารถมาคัดหน้าร้านเองได้นะคะ หรือว่าลูกค้าที่ยังไม่ต้องการปลูกต้นไม้ตอนนี้ พื้นที่ยังไม่เสร็จกำลังเตรียมพื้นที่อยู่ ลูกค้าก็สามารถอ่าโอนจองต้นไม้ไว้ได้นะคะ ลูกค้าจองไว้ได้เลยนะคะอ่าถึงเวลาลูกค้าก็อ่าให้จัดส่งหรือว่าจะมารับเองหน้าร้านก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่สะดวกต้นไม้นะคะ ชุดนี้สวยมากต้นไม้เลี้ยงแดดทรงกระโดงทั้งหมดเลยนะคะ เป็นชุดโปรรถนะคะ ชุดโปรเข่งรถที่ลงคลิปไปนะคะอ่าเราก็จะมีรถรถหลายสายพันธุ์นะคะ ก็จะทยอยอ่าเอามาลดราคาแต่ละสายพันธุ์นะคะ เอามาจัดโปรให้ลูกค้านะคะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์หนามดำนะคะ โปรรถทรงก็สวยนะคะหนามดำสวยมากเลยนี่หนามดำนะคะ โอชีหนามดำนะคะหนามดำของภาคใต้เลยนะคะ ของแท้ของภาคใต้เลยนี่หนามดำจะโตนะคะ ไซส์เขาจะโตกว่าทุเรียนอ่ายาวลิ้นจี่นะคะหนามดำด้านในจะเป็นเข่งเบอร์ที่โตกว่านะคะ เนี่ยสวยนะคะหนามดำของเราสวยมากเลยดูใบยอดนะคะแตกยอดแตกทรงพุ่มสวยมากเลยนะคะ ชุดโปรรถนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ชุดโปรรถอันนี้ก็สอบถามละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ เราก็มีบริการจัดส่งหลายช่องทางนะคะ ชุดนี้ถ้าลูกค้าสนใจจะส่งแบบลงกล่องเคอรี่ต้องการไม่กี่เข่งก็สามารถอ่าแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะอ่าส่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องใหญ่จะใส่ได้แค่หนึ่งเข่งนะคะอ่าถ้าแบบถุงถุงเบอร์สิบนะคะ จะใส่ได้ห้าต้นนะคะ ถุงเบอร์สิบสี่ใส่ได้สองต้นนะคะอ่าก็ถ้าแบบถุงเบอร์สิบแปดก็จะใส่ได้หนึ่งต้นต่อหนึ่งกล่องนะคะแบบเข่งแบบนี้หนึ่งกล่องต่อหนึ่งเข่งนะคะ ใส่ได้แค่หนึ่งกล่องเท่านั้นหนึ่งเข่งอ่าถ้าเหมากล่องไปรษณีย์ก็จะได้สิบห้า สิบห้าเข่งต่อหนึ่งกล่องนะคะ บริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้เราเตรียมรถนะคะรองใบตองให้เรียบร้อยเพื่อเก็บความชื้นให้ต้นไม้นะคะ ต้นไม้แตกยอดอ่อนแบบนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ยอดไม่เหี่ยวยอดไม่เสายอดไม่ร่วงนะคะ ไม่เสียหายแน่นอน เราจะกันสแลนแบบนี้นะคะ แล้วก็อ่ารองใบตองไปให้ใส่ใบตองเก็บความชื้นให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลถึงลูกค้าแบบสวยงามแน่นอนนะคะอ่าลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เราจะอ่าขึ้นรถไปให้อย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจในการจัดส่งของเรานะคะอ่าเราจะส่งแบบมืออาชีพนะคะ จะส่งกันทุกวันเลยนะคะ ต้นไม้ถึงลูกค้าต้องโอเคที่สุด ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ชุดโปรรถนะคะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ปลูกสามารถโอนจองไว้ได้ เราก็จะเก็บต้นไม้เลี้ยงไว้ให้นะคะอ่าลูกค้าจะได้ในไซส์ราคา ราคาในไซส์อ่าไซส์ราคาที่แบบว่าถูกนะคะ ไซส์สวยราคาประหยัดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รับฝากเลี้ยงให้ด้วยอ่าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ